เจ พี Morgan Chase ชี้บิ๊กสถาบันแห่เทขาย Bitcoin เข้าเก็บทองคำ Elon Musk ทวิตเย้ยเม่า ขณะที่กระแสคริปโตเคอเรนซีทั่วโลกกำลังดำดิ่งสู่ห้วงเหวหายนะลึกในมหาสมุทรนรก บนดิน หลังจากที่ก่อนหน้านี้เหล่าวาฬพากันเทขาย Bitcoin ตามการชี้นำตลาดของ Elon Musk ที่โพสต์ใน Twitter สร้างความปั่นป่วนต่อตลาดเหรียญดิจิทัลอย่างต่อเนื่อง ซึ่งล่าสุดราคา Bitcoin หรือ บี ที ซี หลุดลงไปแตะที่ระดับ สี่หมื่น ดอลลาร์สหรัฐต่อหนึ่งเหรียญ Bitcoin ไปแล้ว ล่าสุดนักวิเคราะห์ของ เจ พี Morgan Chase เผยมุมมองว่าขณะนี้มีนักลงทุนสถาบันรายใหญ่กำลังแห่กันเทขาย Bitcoin เพื่อเข้าเก็บทองคำโดยในบันทึก ถึงลูกค้า เจ พี Morgan ได้มีการแนะนำว่านักลงทุนสถาบันกำลังจะกลับไปหาทองคำหลังจากที่ก่อนหน้านี้ในช่วงกลางเดือนเมษายน ซึ่งเป็นจุดสูงสุดที่ บี ซี บี ที ซี มีการปรับตัวขึ้นลงกว่า หกหมื่นสี่พัน ดอลลาร์ โดยอ้างถึงข้อมูล Open Interest ในสัญญา Bitcoin Future ใน Chicago Mercantile Exchange ซึ่งลดลงมากที่สุดเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ตลาดกระทิงที่เริ่มต้นในปลายปี สองพันยี่สิบ ในการไหลบ่าของ Bitcoin ที่ยังคงดิ่งลงอย่างต่อเนื่อง ชี้ให้เห็นถึงการชะลอตัวของนักลงทุนสถาบันที่ขนานกันไปกับกราฟ โดยในช่วงเดือนที่ผ่านมาตลาดฟิวเจอร์ของ Bitcoin มีปัญหาด้านการชำระบัญชีที่สูง นับตั้งแต่การขึ้นของ Bitcoin เริ่มต้นเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมา ก่อนหน้านี้ เจ พี Morgan ได้ประเมินว่าราคา Bitcoin จะพุ่งขึ้นแตะระดับ หนึ่งแสนสี่หมื่น ดอลลาร์ในระยะยาว ซึ่งในความเป็นจริงราคา หนึ่งแสนสี่หมื่น ดอลลาร์เป็นเป้าหมายทางทฤษฎีในระยะยาว ซึ่งหากความผันผวนของ Bitcoin กับทองคำเป็นไปในลักษณะที่สอดคล้องกัน คาดว่าจะมีการจัดสรร Bitcoin ให้เท่ากับทองคำในพอร์ตการลงทุน อย่างไรก็ดีในส่วนของมูลค่ายุติธรรมในปัจจุบันสำหรับ Bitcoin นั้น เจ พี Morgan ประเมินมูลค่าอัตราส่วนความผันผวนของ Bitcoin ต่อทองคำจะอยู่ที่ หนึ่งในสี่ ของ หนึ่งแสนสี่หมื่น ดอลลาร์ หรือ สามหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ ขณะที่ในส่วนของ Elon Musk ในฐานะ ซี อี โอ ของบริษัท Tesla ได้ออกมาทวิตเตอร์ ถึงกระแสการไหลลงของราคาคริปโตในตลาดเทรดเหรียญอย่างรุนแรงในวันนี้ว่า Tesla has diamond hands หรือสื่อความหมายว่า Tesla ยังคงสามารถถือเหรียญต่อไปได้อย่างแข็งแกร่ง ไม่สะทกสะท้านต่อเหตุการณ์ผันผวนของตลาดคริปโตในขณะนี้ ทั้งนี้ภายหลังจากนั้นก็มีผู้คนออกมาแสดงความเห็นเป็นจำนวนมาก โดยคาดการณ์ว่าทาง Tesla นั้นอาจจะทำการทยอยเข้าไปเก็บเหรียญสะสมเข้าพอร์ตเพิ่มในช่วงที่ราคาอ่อนตัวลงถึงจุดต่ำสุดไปแล้วก็ได้ อย่างไรก็ดีการร่วงลงอย่างรุนแรงทั้งกระดานของเหรียญคริปโตในวันนี้ทำให้นักลงทุนต่างประเมินว่าน่าจะเป็นถึงจุดที่ทางเทสลาเคยซื้อไว้เมื่อปีที่ผ่านมาก่อนที่จะออกมาประกาศเมื่อต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ ซึ่งนั่นหมายความว่าพวกเขานั้นอยู่ในสถานะขาดทุนอยู่ตอนนี้ ซึ่งต้องขอบคุณ ซี อี โอ ของพวกเขานั่นเอง และการที่ Elon Musk ออกมาทวิตเช่นนั้นก็เพื่อที่จะต้องการให้เหล่านักลงทุนต่างๆตกอยู่ในสถานการณ์ขาดทุนเหมือนเช่นที่เคยเกิดขึ้นกับเขาก่อนหน้านี้ ซึ่งสมกับที่นักลงทุนต่างตั้งสมญานามมิสเตอร์เรือหายให้กับเขานั่นเอง เพราะนำพาความชิบหายหายนะเข้ามาสู่พอร์ตการลงทุนในทุกกระดานเทรดอย่างถ้วนหน้า ทั้งนี้ราคา Bitcoin วันนี้ณอัปเดตวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมนี้ ปรับตัวลดลงที่ สิบสองจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับราคาเมื่อ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อน อยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพันห้าสิบเอ็ดจุดเจ็ด เหรียญสหรัฐหรือประมาณ หนึ่งล้านหนึ่งแสนหกหมื่นสามพันห้าสิบสอง บาท แปดสิบหก สตางค์ โดยมีมูลค่าซื้อขายรวม หนึ่งร้อยยี่สิบแปดจุดแปดหก พันล้านเหรียญสหรัฐ สำหรับเหรียญดิจิทัลอื่นๆ Ethereum ดิ่งลง สามสิบเอ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ Binance Coin ขยับขึ้นจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และ Dogecoin ดิ่งลง ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา ขณะที่ราคาเหรียญอื่นๆ ส่วนใหญ่ก็มีการปรับตัวลงเช่นกันได้แก่ Bitcoin บี ที ซี ราคา สามหมื่นเจ็ดพันห้าสิบเอ็ดจุดเจ็ด เหรียญสหรัฐเปลี่ยนแปลง สิบสองจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ Ethereum อี ที เอช ราคา สองพันสามร้อยหกจุดสาม เหรียญสหรัฐเปลี่ยนแปลง สามสิบเอ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ สาม Tether ยู เอส ดี ที ราคา หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ เหรียญสหรัฐเปลี่ยนแปลงบวก ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ สี่ Binance Coin บี เอ็น บี ราคา สามร้อยสิบจุดแปด เหรียญสหรัฐเปลี่ยนแปลง สามสิบแปดจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ และก็ ห้า Cardano เอ ดี เอ ราคา หนึ่งจุดสี่หก เหรียญสหรัฐเปลี่ยนแปลง ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ตามมาด้วย หก Bitcoin Cash บี ซี เอช ราคา หกร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดห้าสอง เหรียญสหรัฐเปลี่ยนแปลง สามสิบเจ็ดจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เจ็ด เอ็กซ์ อาร์ พี ราคา หนึ่งจุดศูนย์สาม เหรียญสหรัฐเปลี่ยนแปลง สามสิบห้าจุดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตามมาด้วย แปด Polkadot ดี โอ ที ราคา ยี่สิบสี่จุดสองแปด เหรียญสหรัฐเปลี่ยนแปลง สามสิบหกจุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ เก้า ยู เอส ดี Coin ยู เอส ดี ซี ราคา หนึ่ง เหรียญสหรัฐเปลี่ยนแปลง ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ และก็ สิบ Internet Computer ไอ ซี พี ราคา หนึ่งร้อยเก้าจุดสาม เหรียญสหรัฐเปลี่ยนแปลง สามสิบเจ็ดจุดสามหกเปอร์เซ็นต์